นี่เวลาออกทริปต้องผ่า
พามา
ติดนั่นนะ
พามาวันนี้เลย ให้อื่นให้อื่นถึงกันอันนี้มอคค่าพอตนี่มันไม่ยากไงมันไม่มาก
ครับ
แต่ว่าดิบมันได้เหลืองนี่ นี่ดู จับไหม
ผมนี่กินตัวนี้เลยมันจะโรเลยเวลาผมไปนั่น มันเดิมเยอะๆแล้วอะไรโดย
ย้ายไปยังสะพานกอลันตานี่แลนเขานี่
นี่ไปทำอ่ะ
นี่ อีหลานนี่ดู
แล้วก็แกะเดี๋ยวมันปิดเลยเดี๋ยวมันชูด
ปิดเลยเนาะ
ชูดไม่ได้ พอมันเดือดมันก็จะขึ้นแต่ควันมาทีนี้พอนางกาแฟมันก็ปิดไฟ
เรา เตรียม
อะไร
ปิดไฟหน่อย
เสียงเดือด
1.6 พันล้านบาท นี่พันกอลันตา แค่นึงอะเนี่ย
มันไล่สดอยู่ไหม
เลยสักอยู่
มา อันนี้เดี๋ยวไปตัด
น้ำตาลหมดเลย1,600 ล้าน 1.6 ล้าน
นี่ปิดแก๊สแล้ว
โอ้ไม่เอาน้ำตาลที่ยังกินน้ำตาลเลย
มาผมมา
น้ำตาลเลย
จริง
เลย
จริงผมกินน้ำ
แล้วมันคมหูคมปีเลยนี่
ไม่คม
ให้ปลาบีบฮัดกิน
จัส
ให้รบให้ลังให้รังที่ภูเก็ตได้เลย อะไรอ่ะจัดฉากจัดได้เรียบร้อย
เส้นหนาวแล้วไหมบ่
เดี๋ยวนั้นรอเดือดเลยนะรอเดือดเลยนะ
เดี๋ยวผมมันเดือดแต่เดี๋ยวก็ <laughs> พักอันนี้
พอจะตกใจนี่ก็พักเทปเลยไหม
มันชุดนั่นมัน
พักได้กิน
แซนด์วิชบ่อันนี้อิตาเลียโน่ฮะ กาแฟนั่นที่ไปเดี๋ยว ไปเลย มาสินห้องว่านะ นี่ช้อนกาแฟนะ
ผมจะไปกินตรงนู้นแล้วมันแต่ ถาม่วงไง ถาม่วง
แต่ลังปั๊มมาเลย
ครับ
เห็นว่าร้อยไม่ไปพี่วันก่อนเราไป เดี๋ยวเขาไปจอดหน้าด่าน
เจ้าของร้าน
ปิดเจ้าของเป็นโควิดด้วย
นั่นเพื่อนเรียนด้วยกันที่อินเดียเลย
กินเลยกินเลย
เจ้าของร้านเหรอมั้ย
ครับ
อ๋อ
เพื่อนเรียนด้วยกันที่อินเดีย
อ๋อเออทำร้านกาแฟแต่ว่าเลี้ยวข้าวเลย
ครับ
หลังรีสอร์ทอยู่นะรีสอร์ทมาเรีย
เยอะครับ รีสอร์ทมาเรีย
เราจะไปกินเดอร์ตี้
เราจะไปตัดต่อเดี๋ยวเราไป mix กัน
ผมนี่กินตัวนี้แล้ว มันจะโรเลยเวลาผมไปนั่น เหมือนเดิมเยอะๆแล้วไอ้
อ๋อ
อยากให้เลี้ยงสะพานกอลันตานี่แปลงเขานี่
ดอย
ดีไปทำไม
นี่ อีหลานนี่ดู
แล้วพอแกะเดี๋ยวมาปิดเลยเดี๋ยวมัน
ปิดเลยเนาะ
ชูดนี่อะไร พอมันเดือดมัดก็จะขึ้นแต่ควันมาทีพอนำกาแฟมัดก็ปิดไฟ
เตรียมมา
เลย
ปิดไปเลยเหรอ
เดือด
1.6 พันล้านบาท นี่พันกอลันตา แค่นี้นะ
นั่นอะไรก็จะไหม
รู้สึกอยู่
มา อันนี้เดี๋ยวไปตัดต่ออีกที
ดูได้เขา
นี่ควันเลย
นี่สะพานปัจจุบันนะ
นี่พระนี่ เด็ก
ไม่หอมนะ
อุ้ยเต็มเลย
น้ำตาลนับเลย1,600 ล้าน 1.6 ล้าน
นี่ปิดแก๊สแล้ว
โอ้ไม่เอาน้ำตาลดิยังกินน้ำตาลไหม
มาผมมา
น้ำตาลเลยกินแค่เลย
มาจริง
ผมกินน้ำตาล
แล้วมันข้อมูลข้อปีเลยนี่
ไม่คุ้ม
ให้ปลาบีบฮัดกินแล้วเลยขึ้น กินแบบไม่มีน้ำตาล หลง
ว่าตอนนี้ลุกขึ้นมาตอนก็นอนนานแล้วไหม
ไม่เพิ่งนอนช่วงนี้หรอกตีเป๊ะตีห้านี่หรอก
ตายเลย
ตีห้า
ตีห้าเลย
ตีห้าได้แล้วมั้ง
ผมทำไมร้อนก็ตื่นก่อน
แต่เราตรวจสอบไก่ดังอันนี้ก็คือ
ต้องตื่นได้นั่นคือผู้ว่าไรเจอนอนฟังเยอะนะ
อ๋อ
การบุกกันเลย
ซึ่ง กันเรียกกันได้บ่อยว่าใส่มัดมาตั้งคุกสมาธิของมันนู่น
ผมเล่นแล้วไปนอนเล่นไปนอนในรถ
นี่เลยดังอยู่ตรงนี้กันนั่น
อ๋อเห็นเลยนู่ไม่เห็นโลโก้ถ่ายหรอพี่ สติ๊กเกอร์ถ่ายเราเล่นสิ
อันแล้ว
ครับจริงใครทำวะ
ตีห้าว่าเลยบ่ไม่ใช่ตีห้าห้าว่าเลยเรา ถ้าตีแม่คือบ่
เฮียต้องภูมิใจ
เพื่อนก็ส่งโจรไม่เกี่ยวใช่ไหมบ่
แล้วถึงแก้วก่อน ถึงใส่เติมตัวเดียวว่าไป ให้มันลวกปากนี่ก่อนเลยวะ
มา นี่หนัง
นะต้มหมดนั้นเลยนะ
หานี่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาไปเข้าไปลาดเรา
ไม่ได้
อ๋อ เมนูนี่เหรอนี่
ไอ้มีนูนี่แล้วเนี่ย
วันนี้ไม่แกงห้อยรอด
อ๋อ
ห้อยรอดตัวขาเด้ ตัวขานั้นเย้วันนี้เลย
ไอ้โจ้มาให้บางหนุ่ย เรือนจำไหมไอ้บางหนุ่ยเรือนจำลงบางหนุ่ยเรือนจำน้ำไหมจำไหม บางหนุ่ยเป็นที่รถคลาสสิกกัน
เดี๋ยวลงจำน้ำชอบไอ้ว่านะลงจำน้ำ
น้ำ
รถแกโชว์ไหมฮอนด้าไหม
รถคลาสสิกกันรถเก๋งรถอะไรกันอย่างนี้จอดอยู่หน้าบ้านกันเป็นค่ายของโบราณคือแบบ
อ๋อร้านแกของโบราณแล้วนะ
เอ้ยบางหนุ่ย
อ๋อแกได้มาจากนี่แกไปห้า
บ้านก็อยู่
บ้านแกอยู่หัวหินไงหัวหิน
หัวหินหัวหินหัวหิน ละงูนี่ ต่อเท้านี้
นั่นเนาะ
ก็ย้อนเนี่ยยันติละงู ละมาตัวตัวกันเลย
กาแฟนี่เขากินพันนี้กินไปฮิตนะเนี่ย
แล้วแล้วเขาไม่ใช่น้ำตาลนี่เนาะ
อ่ะ
คือปกติเขาใส่แต่ว่าเราไม่มี
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่า
เนี่ยดับไปนี่เลยแต่เดี๋ยวดับกับแซนด์วิช
อ่า
วันนั้นก็กินกาแฟก่อนเดินตามเขามาเดี๋ยว
แต่มันหวานอยู่เลยล่ะ
ตั้งแต่คืนนั้นผมลืมรับไปเหรอ
แล้วก็เห็นมีกาแฟซองกันว่ามีน้ำตาลแล้วไม่มีแล้วเนาะมีแต่กาแฟ
มีแต่กาแฟ
แดงออก
กาแฟดำก็ยังแต่ว่าลืมน้ำตาล
คุ้มไหม คุ้มไหมมัน
มันคมอะไรแรกๆเดี๋ยวผมกินมันคมนะ
เออป่ะ
แต่มันจะมีกราฟเนาะกราฟกินนั้นมันออกแบบ
อืม
เปรี้ยวๆผมละหวานในคอ
เพราะมันจะมีกราฟออกหวานก็มีบางคนว่าหวานบางคนกินแบบบลูเบอร์รี่กิน
เออ
แปลกๆล่ะ
แต่ดิบมันจะออกมาออกแต่ดิบมันจะออกชัดๆรสเปรี้ยวรสหวานอะไรมันจะออกนะ
คมนัด มีผมสักทีทีหลังที่มีไส้บ่นี่
เขาว่าลองเข้าไปแหละไอ้แบร์คาเฟ่
ตรงนั้นนั่นแหละตรงนั้นแหละ
มันมีกราฟมีอะไร
ผมก็ติดนะ
ต้องการกิน
ฮะ
ผมก็ติดนะ
กินต้องกินนะกินทุกวัน
กินแต่บัว
มันนะ
กินนั่นนะ
แต่ว่าเรากินแบบดิบอะไรมัน
อืม
ไงอันนี้มัน
อันนี้คือ
อันนี้มอคค่าพอต อันนี้มอคค่าพอตเลยตอน
แต่แบบนี้เนี่ยคือเราแบบว่า
แบบดิบนี่คือเอากาลดน้ำมันให้มันค่อยๆไหลลง
อ
มันืจะเป็น
ม
หยด
สวย
มันดิบเลย
อืม
บางกองมันเซอร์ดาร์ก
แต่เราได้กินแต่เดี๋ยวดิบเดี๋ยวค่อยมาเราอันนี้เดี๋ยวค่อยมา
อยู่7 วันมัน
อีสัก 7 วันบ่เนี่ยเก็บซาได้กินกาแฟก่อนโต
7 วัน
สามสาม
ตามเป็น
ตามเพลงเออ
อันนี้สามแผ่นเนาะ
ยกเลย
เบอร์จีมดเลยเล่มนึงต่อจากก็ออกได้เลยก็มด
บอกอี
ผมพอทำน้ำไปน้ำมาเบอร์มาเรื่อมมา
ไปยังไง
ไป
มันขออยู่สิ
เอาไปมาแล้ว
เอา
อยู่ซาก็รอครับบัง
มันยังเด็กนะ
สามครับ สามมา
อืม
ผมมัน กาแฟดี มันเหนียวด้วย
ไม่เคยกินอย่างนี้กาแฟแต่วันนี้คือจึงคือกาแฟจริง
เอาเยอะ ครับ ยกให้กินมั่งเยอะเป็นผม
ๆไม่
ไม่กาแฟผมแต่กินกินแบบนี้
กินเยอะ
มากินที่นี้มันเย็น มันต้องหุ้นกัน แต่กินปลาแล้วกันนี่ เขากำลังไปที่มากกว่า
อืม
แต่ป่านี้นะ